คนข้างบ้านอยู่ฝั่งโน้นอยู่ทางนั้นอาจารย์
โทรไปไม่รับ
หม้อไฟจะโดนถอดให้เขาถอดไปสิแล้วบอกอาจารย์สักสามพันหกโอ้โหหนักยิ่งมิจฉาชีพเลย เขาขีดเส้นตายห้าโมงเย็น
เออมาถ่ายอาจารย์
กูเป็นญาติที่ไหนนะ
แต่อาจารย์ก็ให้
ไม่เหลือละ
ช่วยเขาหมด
ก็ดีดีกับทำบุญวัดเลย
นี่นี่ปากที่หัวใจเลยอะ
ฮะ
นี่นี่ปากที่หัวใจ คำพูดตะเกียบคงแม่สอนวัดปาก ไม่ที่บอกว่า ดีกว่าทำบุญวัด ฝังใจเลยอ่ะ
ที่บ้านผมก็เคยด่าพระเงี้ย พระมันไม่ใช่พระอิฐพระปูน พระทำคนเป็นลูกก็ได้ก็จะมาสารแหนกับมันวุ่นวายอยู่เออ ฝากจัดคนจีนนะไม่บอกไม่บอกว่าชื่อ ชื่อเจ๊กใหม่เออ
เป็นอาชีพใหม่นะอาจารย์
มันมีเป็นอาชีพมาตั้งนานนะคำว่าอาชีพบวช
รายได้ดีมาก
พร้อม ทางโน้นไม่เป็นไรทางโน้นก็ตามอัตภาพ หรือจะตามพร้อมอาจารย์ก็ได้อาจารย์ก็ดู พร้อมยังครับบ้านโน้น อาจารย์เบียร์ เห็นอยู่ น้อยหนึ่ง อันนี้เราจะดูก่อนไหมจะหันมาทางเดียวกันก่อนไหม
ดีค่ะอาจารย์
ก็หันอยู่แล้วแหละ ตะแคง ตะแคง เริ่มกลับคืนก่อนนะ
พร้อมแล้วครับ
ครับขอบคุณมาก ตะแคงตะแคงตะแคง
รออยู่ครับ
ครับฉันจะอยู่เป็นคนของเธอเหมือนกันนะ อ้าว
หายใจเข้าลึก
ใช่อยู่กับปัจจุบัน นวดโค้งคอ โค้งคออยู่ไหนที่นิ้วสั้นๆเถิบเข้าไปลูกเถิบเข้าไป อันนี้จัด ตอนแรกไม่ใช่จะอยู่ตรงคู่หนึ่งก็เลย มันมันแน่นแต่พอตรงนี้เลื่อนเลื่อนตรงนี้มันเลื่อนเลื่อนถอยถอยตรงนั้นหน่อยถอยถอยตรงเนี้ยคู่เขาใหญ่อย่างที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยหนาอยู่ส่วนเดียวเนี่ยคึงเข้ามา
อ่าอ่าอันนี้คู่นี้ถอยมานิดนึง
เมื่อเช้าเอเขาจึงไม่อยากให้จัดเบาะใกล้ๆกันเพราะว่าสายราชสำนักกับนี่มันจะต่างกัน ถอยมา เอ่อป้าไม่ถอยมา
ขาขาข้างหนึ่งเหยียดขาข้างซ้ายเหยียด ขาข้างขวางอ
เอาคึงขมับแล้วมางัดคึงคลายงัดคึงคลาย
อ่านะ
อ้าวทีนี้มา ขมับก่อนเนาะทางนี้กำลังจัดระเบียบอยู่อาจารย์เบียร์ ต่อไป ลงมานิ้วโป้ง งัดที่ร่องสะบัก ร่องสะบักนะ สี่นิ้วอยู่บนบ่าครับสี่นิ้วบนบ่า
ไม่ แค่เองเออ
สี่นิ้วอยู่บนบ่าบาเจ้าอยู่ใส่บาเขาอ่ะโอ้ย มือเดียวมันกี่หลายมือแท้ โอ้ยโตเลย มือไหนครับมือบนนะครับมือบน มือบน มันนอนยังเนาะ ตอนนี้ใช้ทำอะไรครับงัดคลึงคลายใช้มือบนมือบนหมายความว่ามันมีมือเดียว คลึงสะบักใช้นิ้วโป้งอาจารย์
นี่คอ
คู่นี้ ดูมันทำมันกลับทำไมอ่ะ
ต้องเอ่อสี่นิ้วประคองเอาไว้นะ อืมประคองแตะเอาไว้เงี้ยแต่ออกแรงที่นิ้วโป้ง
คลึง นิ้วโป้งคลึงบนสะบักครับคลึงให้ทั่วคลึงขอบก็ได้ เออโอ้ตั้งแต่เรียนมาท่านี้เธอสวยนิ้วโป้งคลึงเนี่ยมีท่าเดียว บอกบ้านโน้นนะ คลึงหรือยังคลึงบนสะบักยัง มาคลายต้นแขนมือเดิม คลายต้นแขน ต้นแขนอยู่ไหน เออ
นะต้นแขน
ไอ้ตรงร่องน่าจะได้ตรงร่องอะไรนะนิ้วโป้งไอ้ตรง
นั่นแหละ ถึงศอกเลย ถึงศอก แล้วก็งัดขึ้น
งัดคลึงคลายคลายคลึงงัดไม่รีบ เพราะว่าเราจะสอบพยายามอย่า อย่ากดดันตัวเอง
ออกแรงที่นิ้วโป้ง
บอกผมด้วยนะเนี่ยไม่บอกคนอื่น ใจร่มๆไว้อาจารย์เบียร์หายใจเข้าลึกๆต้องคลายด้วยป่ะถ้าไม่คลายอะตายใช่ไหม
ยังยัง ยังปีกอยู่ ปีกล่องอยู่
ยังอยู่นะ อ่าต่อไปเตรียม ผีเสื้อน้อย ร่องสะบักนะ ดูด้วยคนที่อยู่ข้างหน้า เหงียนดูก็ได้
เอานิ้วโป้งอย่างเงี้ย
ร่องสะบัก มันเกือบชิดกระดูกสันหลังเนี่ย เกือบชิดสันหลังเนี่ยร่องเป็นร่องอยู่ อันนี้ อันนี้มันขอบสะบักเดี๋ยวนะเออ อันนี้ขอบนี่ร่องไหม ดูก่อนอาจารย์ดูก่อนมาให้เขาวางมือก่อน หลายคน หลายคน อ้าว จุดที่หนึ่งกด หนึ่งสองสามสี่ ห้าคลายจุดที่สอง กด หนึ่งสองให้ได้สี่จุดนะห้าคลาย จุดที่สามกด หนึ่ง สอง สามสี่ห้าคลายจุดที่สี่ กด สี่ห้าคลายทีนี้เปลี่ยนมือ นิ้วโป้งเห็นไหม จุดที่ห้า โอ้ยอย่าเกิดเป็นหมาเลยเนาะ เดี๋ยว ฝากหน่อยเนี่ยเนี่ย เริ่มแล้ว เออกด หนึ่งสองสามสี่ห้าคลายจุดที่หก ตอนนี้เรากดอะไรอยู่ กล้ามเนื้อ หลังที่กระดูกสันหลัง บางคนบวนอยู่แถวสะบักเนี่ยกด สี่ห้าคลายจุดที่เจ็ด ตอนนี้ย้อนขึ้นหรือย้อนลง ลงไปหาสะโพก มึงจะขึ้นไปใส่
ลงลงลง
ยัง มีย้อนสอนอยู่เนี่ยไม่บอกชื่อพึ่ง
ตำแหน่งหกตำแหน่งหกตำแหน่งหก
ฮะ ก็ คลาย จุดที่เจ็ดหรือที่แปดแล้วที่เจ็ด ก็ คลายเดี๋ยวฉันจะไปบอกเจ้าหน้าที่ ว่าวันอาทิตย์มันสารแหนไปโน่นมันไม่มาเรียนนี่ พอบอกอาจารย์ปิงมามา โกงเวลาก็ อ๋อคนนั้นสองวันนี่อยู่นี่อีกเนาะ ก็ เลื่อน ถึงจุดไหนแล้วครับถึงจุดไหนแล้ว
แปดแปดแปดเก้า
จุดที่แปด
แปด
ก็เอาทีนี้มาเริ่มจากหัวตะคากหน่อย เริ่มจากนี่เลย เริ่มจากหัวตะคากตรงเอว หาหัวตะคากให้เจอ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เขานวดหลังกันตอนนี้นวดหลังนะครับ โอ้ยอยากโทรศัพท์ใครแล้วกระทืบเป็นแบนเลย เดี๋ยวนี่อยู่นี่
ห้า
ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าคลายให้ได้สิบเอ็ดจุดนะไปถึงสะบักสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าคลายสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าคลายสี่ เอวแม่หนูอยู่นี่ กด หนึ่งสองสาม สี่ห้าคลายห้า กด หนึ่งสอง สามสี่ห้าคลายหก ให้ได้สิบเอ็ดจุดขึ้นนั่งตัวไปครับเดี๋ยวหาผมใช้ขาสอนตรงนี้ ช่างหัวมันเชื่อผม
มันเมื่อยมากเลยอาจารย์
อ๋อมันเมื่อยมากพักก่อนได้
ไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาเรียน
ไม่ได้เดี๋ยวเสียโอกาสอาทิตย์
โอ้
นั่งขัด
อะไรก็ไม่ได้ถึงไหนแล้วครับลืมเลย
นั่งคุกเข่า แล้วเวลา
อ้าวก็
เวลาส่งแรงเราถึงยกก้น
อ่ะอันที่เจ็ดเจ็ดที่แปดแล้ว
เจ็ด
เจ็ด ก็ อันนี้ใกล้สะบักหรือยัง ใกล้บักใครถึงก็ผีเสื้อน้อยน่องสะบัก
ตรงนี้
อ่ะก็ แม่กุลบดีศรีสำโรง ก็นับห้าเลยก็กดขึ้นไปนะครับกดขึ้นไปเองทีนี้ ตรงนี้ผีเสื้อ กดเองกำหนดเองสิ หนูรู้ไหมหนูกดอะไรอยู่ รู้ไหมครับ ไม่รู้ใช่เชื่อว่าไม่รู้
น้ำน้ำซิกกระดูกเหมือนกันเลย อันตราย ของตัดซิกคะแนน
อ่ะ ตกลงหนูจะเรียนไหมหนูจะเคยนวด
ไม่ได้
ฮะ
มันเป็นหลัง
ไม่เคยคำว่าไม่เคยใครเขาเคยกัน เขามาเรียนเพื่อรู้
หนึ่ง
ฮะ
สองสามสี่ห้า
อ้าวไล่ลงมาถึงเอวอีกครั้งหนึ่ง ไล่มาเองนะ เขามีนิ้วโป้งคู่ไปถึงไหนผีเสื้อถึงไหนรู้ไหมครับของหนูมันเกินขีดแล้วนะเกิน limit แล้ว
หนึ่ง
กดลงมาใครมาถึงเอวแล้วนั่งรอ วันนี้คนนอนเริ่มสอนน้อยเพราะว่าเริ่มงง เมื่อวานก็ยังนัวเนี่ยวันแรกโอ้โห จะลุกขึ้นมาสอนแทนครูเลย นี่ตัวนี้ตัวนึงไม่ มันก็ค่อยๆเริ่มจูนกันเข้าไปเหมือนพวกผมเมื่อก่อนผมกับอาจารย์เขาก็ อยู่คนละฝั่งก็จะจูนกันได้เขาอยู่ สุพรมอภอเผยที่เขามาอยู่ที่เรือนไทยอ่ะเขาไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ข้างนอกอ่ะเขาอิสระแล้วอ่ะ กว่าจะมาเจอสาวสวยคนนี้ ผมเมื่อก่อนเขาอยู่เรือนไทยเขาจะเป็นมีเกียรติอยู่สถาบันเขาก็ถามผม ไม่คิดจะ มาอยู่แล้วผมไม่มีความคิดผมอยู่วัด วัดพุทธปัญญา เขาบอกทำไมอยู่ต่ำจัง
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นแหม
เปล่าไม่บอกว่าชื่ออาจารย์ทรัพย์เขาบอกไปอยู่ต่ำจังมีคนพูด
อ๋อ
ผมก็ได้จะยิ้มเนี่ย ใช่ไหม เราจะ ห้ามห้ามสะบัด เมื่อย สองคนนะเดี๋ยวปีหน้าเขามาเรียน
ไม่ได้อาจารย์ปีหน้าคิวเยอะแล้ว
ไม่อายเหรอคำว่าเมื่อยฮะ
เสียดายโอกาสที่ไม่ได้สอนอาจารย์เลย
ก็บอกแล้วมีคนหนึ่งอยู่นี่เขาตั้งใจมา มาหลายปีแล้วเพื่อจะมาอยู่กับผมมาให้ผมสอนถึงไหนแล้ว
ปวดข้างแล้วครับ
ถึงสะโพกอ้าวเตรียม
ปวดข้าง
คุณหมอก็ลอยสะโพก
อ๋อไม่เป็นไง
คลึงสะโพก
ไหน
คลึงใช้
ดัน
ส้นมือมือล่าง
จันหย่อน
ใครไม่เป็น
เริ่มบ่นว่าเมื่อยแล้วตาลเอ้ย บอกเมื่อยผมบอกให้ไปเรียนรุ่นหน้าเอามายาว
อย่างนี้นะคะอาจารย์ค่ะ
เนี่ยสบตาผมมองทางโน้น สบตาผมแล้วมันจะคืนวิชามันคืนหมดคืนมาหาผมหมด คลึงสะโพกต่อไปเตรียมนิ้วโป้งคู่งัดเลื่อนตัวมาเลื่อนตัวมาข้างล่างถึงเฉียงนิ้วโป้งคู่งัด งัดให้ทั่วสะโพกครับ
ลองสิ
อาจารย์ตาลเขาเป็นห่วงว่า จะอยู่ถึงหกโมงเย็นไหมผมรับรองได้ว่าอยู่แต่เด็กเริ่มบอกว่าเมื่อยแล้ว
นะ ผม
เคยเล่าให้ฟังสองทุ่มตีห้าถึงสองทุ่มสอนคนเดียว เคยแล้ว ยุคโควิด เดี๋ยวมันก็ผ่านทุกวันนะครับอยู่กับปัจจุบันจริงไหมคุณวดีศรี ศรีสำโรง นี่ อ้าวต้องงัดลงมาขาท่านล่างงัดงัดลงมาถึงขาท่านล่างนะครับงัดลงมา
แต่แต่คนไข้
ใช้นิ้วโป้งคู่จัดขาคนไข้ด้วย
ให้ให้เอ็น
พยายามใช้น้ำหนักตัวให้เป็นขาไหนครับตอนนี้ขาไหน
ตั้งที่โต๊ะ
ทั้งคู่เลยขาไหน
นั่ง
<laughs> ขาบน จัดขาขยับมาสิจัดขาขยับมา
เอามืองัด
จัดขาขยับมา
จับสะโพกแล้วก็มาเลย
เดินจนลูกหย่อนครับผมเนี่ย เออดูที่ขาด ไปคนหนึ่ง ผมขาดรายได้นะเห็นไหมผู้ช่วยผมหายไป ดีว่าจะถามอาจารย์ตาลเดี๋ยวว่านวดเท้าใช้บุคลากรไหนบ้าง แต่อาจารย์เล็กบอกทีมเดิมนี่แหละบอกเออโล่งเลยสบายแล้ว
ได้ขึ้น ท่อนล่างเหมือนท่อนบน ใช่
แต่ผมต้องไป สาธิตนวดท้องที่นี่เราคงน่าจะจบตรงนี้อาจารย์บูแอบดูไปดูอยู่เช้า อยากได้ให้ไป สัญญาณนี่แหละ ไม่สัญญาณตอนที่เรียนอยู่เมื่อกี้ เหมือนว่าคนเป็นหุ่นกับคนนั้นมันได้มันไม่สมดุลกัน สายยาวไม่มีสายเลนไง อ้าวต่อไป เตรียมกลิ้ง กลิ้งที่ไหน เกือบถูกถูกแล้วโอ้น้ำผึ้งไม่ธรรมดาเหมือนคนขึ้นทุกวัน
ไม่ไม่เสื้อแดงเสื้อแดงประสานมืออย่างนี้ อยู่ที่เอวอันแล้วก็สะโพกอันหนึ่ง ไม่
เออ
ไม่ไม่
คิดไป
โน
ถอยไปหน่อยได้ป่ะ
ตอนนี้เขากลิ้งอะไร
เออเยอะ
เออไปขึ้นไปสิขึ้นไป
นะครับ
ขึ้นไปอีก
ตรงร่องเลย
อ่าใช่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอันนี้ทำไมมันกว้างเหลือขนาดนั้นไอ้ตรงที่ของเอเนี่ย
จุดเดิมนั่นแหละสลับ
เอาเลื่อนให้หน่อยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเอเลื่อนไปอีกเออเอาเลื่อนมาหนึ่งบล็อก
ทีละข้าง สะโพกแล้วก็
อาจารย์เล็กอาจารย์เล็ก เลื่อนมาให้หน่อย เลื่อนมาอีกหนึ่งบล็อกนี่นี่นี่
คนนี้จะทำอะไร
มันเป็นกองกันอยู่นู่นเลยแล้วข้างล่างมันแต่ตัว เล็กๆทั้งนั้น
ถอยถอยหลัง
ถอยมาหันดูชาวบ้าน
พื้นที่
ถอยเสือถอยหลังเหรอถอยไปอีก ไอ้คู่นี้ เรียกไอ้คู่ ยังไม่สำนึกถอย
ถอยมาพื้นที่
ดูมันกว้างแค่ไหนเนี่ย
จับเพื่อนถอยมาพื้นที่เยอะ
อันนี้พอแล้วอันนี้ถอยไม่ได้ เราไทยถอยไม่ได้แล้วฝั่งนี้
ถอยไม่ได้อีก
เอาถอยมาสิ ถอยมาอีกบอกนึงเลย
ถอยไปถึง
เอาน้องชื่ออะไรนั่นเนี่ย ลากหัวมาสิ เอ่อ ทีนี้เหลือไหมต้น
เหลือครับเหลือครับ
เหลือเฟือไหม
เหลือครับ
เมียหนึ่งไปบ้าง
ครับที่อยู่ได้ ครับใจก็ต้องอยู่ให้ได้ เพื่อไปประกาศ อย่าลืมเอาต้นคำแปะนะจะได้ใบนี้นะ
เดี๋ยวจะ
มันเหนื่อย
ตั้งแบบ
ใช่ใช่ ดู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  ความเหลียวหลัง
ไม่ได้สไลด์
ดูดู ดูดูมันทำ
ข้างนี้ได้ ขวาได้
เบิร์ดคำสิบอก อ่ะต่อไปเตรียมเปิดประตูลม ตั้งตั้งตั้งท่าคนไข้ขึ้น จะให้ตั้งฉาก ขาบนครับขาบนใช้เข่าบน มือหนึ่งแตะสะโพกมือหนึ่งจับขาหน้าสะโพกอยู่นี่ เป่าหู เป่าหูขึ้นไม่ออกกินหนู เข่าหนึ่งอยู่สะโพกมือหนึ่งอยู่ที่นี่ ถ่ายน้ำหนักตัวลงมาเดี๋ยวขอดูกันนะอาจารย์ โอเคอยู่
ไม่ไม่ มือขวาจับสะโพกมือซ้ายจับเข่า มือซ้ายจับ
ประมาณเข่าประมาณนี้ก็ได้โอเคได้ เริ่มต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้า ปล่อยช้าๆ อ่าใช่ใช่ย่ำลงไป ได้ยินเสียงอาจารย์เข็มอยู่ ฝ่ามือ ขาที่เรากดเข่าเมื่อกี้แหละ
สองมือเลยซ้ายขวา
ฝ่ามือ โอ้ยมันจะเจ้าคนเดียวนี่นี่ขานี่เนาะ มันนอนซื่อๆเดี๋ยวหันเขานวดไปสามขาแล้วนี่ขาที่สาม ขึ้นลงเว้นเข่า เลื่อนตัวตามด้วย พอได้แล้วฝั่งโน้นอาจารย์นะกว้างขึ้นมาหน่อย
พอได้พอได้ ก็ต้องให้โอกาสเขาเพราะเขาเพิ่งนวด
ใช่
ฝั่งโน้นอ่ะเพิ่งนวดเนี่ยเพิ่งนวดเมื่อกี้นี่ก็นวดสองข้างแล้ว
ครับ คร
อันนี้ก็เพิ่งนวด
ับ ครับไม่ ที่จัดสถานที่ล็อกล็อกมันกว้างแล้วใช่ไหม เหมือนกับคุยคุยคุยกันถูกนะเนี่ย เจ๊อยากตาย นี่นี่ชอบจังนี่เจ๊อยากตาย อันนี้โป้ง
อ่า
ยังฟังนิ้วโป้งอย่าไปสำนึกปล่อยปล่อยปล่อยเขา
โป้งงัดขา เอ็นร้อยไหว
นิ้วโป้ง
ก้นย้อยเอ็นร้อยไหว
เลื่อนตัวขึ้นไป จากก้นย้อยฟัง นิ้วโป้งคู่ งัด
ไปไปนิดนึงอ่าที่ขาข้างบน
เริ่มเลยครับเริ่มเลยขึ้นลงขึ้นลง
มือ
รู้ยังการนวดมึงสบายกูจะตายรู้ยัง เรื่องจริง เว้นพับเข่ามาถึงขาด้านล่างเลยนะเริ่มตัวตามลูกเริ่มมั่นเริ่มดีขึ้น เหมือนคนขึ้นทุกวัน